นี่ก็ดูกันในมุมมองของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะจำเป็นจะต้องมีมาตรการเข้ามาคุมตลาดหรือเปล่านะคะกับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดที่มากขึ้นในมุมมองของคุณภากร ปีตธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยท่านบอกอย่างนี้การพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจำนวนมากมันส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นไทยเริ่มเปิดการซื้อขายช่วงเช้าลบประมาณ 2% สุดท้ายปิดตลาดลบไป 5.44% แต่ถ้ามาดูมูลค่าการซื้อขายของนักลงทุนปรากฏว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังซื้อสุทธินะคะอยู่ประมาณ 3,700 ล้านบาทนักลงทุนรายย่อยวันนี้ก็ไปรับเหมือนกันไปซื้อสุทธิ 7,700 ล้านบาทส่วนคนขายคือใครคือนักลงทุนสถาบันค่ะขายสุทธิกันออกมา 7,300 ล้านบาท และบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ขายสุทธิ 4,200 ล้านบาทขณะที่การซื้อขายแบบ short sell และ program trading ยังอยู่ในระดับปกติแต่อย่างไรก็ตามภาวะโควิดเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นที่เกิดนะฮะในประเทศไทยที่เดียวมันเป็นเหมือนกันทั่วโลกในไทยเนี่ยถือว่าการพบผู้ติดเชื้อเราช้ากว่าประเทศอื่นๆขอให้นักลงทุนอย่าตระหนกนอกจากนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็มีการให้บริการนักลงทุนได้ปกติค่ะมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ขณะที่ภาวะตลาดในปัจจุบันยังเป็นปกติไม่ต้องใช้มาตรการดูแลเหมือนที่เคยใช้ในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากการนำมาตรการอะไรออกมาใช้ต้องมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติปัจจุบันยังไม่พบปัญหาใดๆนะคะส่วนค่าเงินบาทค่ะอย่างที่เรียนผู้ชมไปค่ะเปิดตลาดมา 29 บาท 91 สตางค์ปิดตลาดเนี่ยสักประมาณ 30 บาทกับ 6 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าจากช่วงเช้านักบริหารเงินจากธนาคารกรุงเทพก็บอกปัจจัยหลักๆคือความกังวลกับโควิด -19 ภายในประเทศกลางสัปดาห์คงต้องจับตาดูนะคะการประชุมของกนง.ค่ะจากแบงก์ชาติว่าจะมองอย่างไรนะคะแม้ตลาดคาดว่ารอบนี้เนี่ยกนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมคือ 0.5% แต่ก็ต้องจับตามองการออกมาให้ความเห็นต่อทิศทางเศรษฐกิจปีนี้และปีหน้าส่วนปัจจัยเรื่อง Brexit ยังมีผลนะคะกับค่าเงินในมุมที่จำกัดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ